วลีเสิงสาง นิว นำเสนอ
แต่ปีนี้แปลกนะ ปีนี้แปลก จะไม่มี ที่เก็บผ่านประตูเหมือน ทุกๆปีนะครับปกติแล้วจะมีการเก็บ ทางเข้า ร่วมกิจกรรม ในงานครั้งนี้นั่นเองนะครับ
มาจ้ากันมาจ้า คนเดียวอยู่ทางไหน
วันนี้เราเดินมาเจออะไรฮะเขาทำอะไรกันเอ่ย
อ๋อพอดีเดินมาเจอกันพอดี
สวัสดีครับ เป็นไงลอยกระทงยัง
ลอยบ้านไผ่ใหญ่แล้วค่ะ
อ๋อครับผมโอเคขอบคุณมากครับ
งานที่สองงานที่สามหนองเข้
น้องเคต่อเนาะ นี่ฮะบรรยากาศในโซนของ ในพื้นที่นะครับที่เรา ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ นี่คือ บรรยากาศกับ เส้นทางที่เดินเข้ามานะครับ ปีนี้ถือว่าดีนะครับไม่มี เก็บ ผ่านประตูนะสำหรับการเข้ามาร่วมกิจกรรมในโซนด้านหน้านะครับแต่ก่อนนี้จะมีการเก็บประตูเก็บผ่านประตูนะฮะ แต่ปีนี้ ยังไม่เห็นนะครับ ให้คุณได้ชมบรรยากาศ กับกิจกรรมงานลอยกระทงสำหรับ เสิงสางล่างปีนี้นะครับถือว่าเข้ามาร่วมกิจกรรมกันเยอะนะครับในพื้นที่ ไม่ว่าเป็นเด็กไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่นะครับเห็นบรรยากาศนะครับ หลายท่านนะครับที่เข้ามา ตอนนี้ผมมาอยู่ข้างในนะครับของหลวงปู่สอนนะครับ เป็นรูปหล่อรูปเหมือนนะครับ ตอนนี้ได้ ประดิษฐานอยู่ในพื้นที่ เสิงสางล่างได้สวยงามทีเดียวนะครับ บรรยากาศนะครับหลายท่านที่เข้ามาร่วมกิจกรรม ก็มาร่วมจุด ธูปดอกไม้บูชา กับพื้นที่ งานลอยกระทงสำหรับวันนี้นั่นเองนะครับ นะ เป็นรูปหล่อ องค์ใหญ่นะครับ ของหลวงปู่สอนนั่นเองนะครับที่อยู่ พื้นที่ของวัดเสิงสางล่างนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมได้เข้ามาอยู่ในโซนของพิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่สอนนะครับเสิงสางล่างนั่นเองนะครับจุดที่เรา มาร่วม กับงานพิธีงานลอยกระทงในพื้นที่ของ วัดเสิงสางล่างเรานั่นเองนะครับ ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมเพื่อมาถ่ายทอดในสำหรับท่านที่เข้ามา ในครั้งนี้นั่นเองครับ
ได้ขอพุทธานุภาพแต่ปกปักรักษาให้ญาติโยมพ้นฐานะช่วยให้บุญกุศลที่ญาติโยมได้ทำนะโยม
นั่ง นะครับ เดี๋ยวพาให้ท่านผู้ชมชมในช่วงเวลานี้ก็แล้วกันเนาะ ก็เป็นโอกาสแรกวันนี้นะครับที่มีโอกาสเข้ามา สำหรับ ร่วมกิจกรรม ในโซน ด้านข้างในนะครับก็มีโอกาสวันนี้ก็เลยมาถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับที่เสิงสางล่างของพิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่สอนนั่นเองนะครับ
สุขีสุขาพยาโยมนะ
อาจารย์มีทองมาไหมนะ
มาโนมาจะคุณมามีมาโยมอย่าได้มีมาคุณมาในสิ่งที่ดีให้มีแต่ความสุขเจริญหายใจโรคภัยไข้เจ็บนะโยมเด้อ ให้มีสติให้มีปัญญาให้เป็นเด็กกาเด็กคิดให้มีคนงามโตขึ้นเป็นเจ้าคนนายคนเด้อเดี๋ยวลงตาจะได้พึ่งพาอาศัยเอาเจริญไปด้วยธรรมวางลูก วาง วางสาธุ รักษาหายเจริญไม่มีอะไรเลยขอแต่กระตัง จังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง เอาเจ็บปวดหน้าตรงไหนก็บอกมาได้โยมเด้อ คุณครูบาอาจารย์
ที่ใช้บูช
นะครับที่เราได้ประชาสัมพันธ์บอกไปแล้ว ก็ปีนี้นะครับในงานสืบสานงานประเพณีงานลอยกระทง
าดอกไม้
ที่วัดเสิงสางนั้นก็จะมีผู้มีจิตศรัทธาพี่น้อง น้องๆหลานๆจากวัดจากเสิงสางหมู่ที่ 4เป็นยังไงเนาะเดินมาเนี่ย ปิดทองรูปเหมือนหลวงปู่หรือยังเนาะน้องเอ้ยยังไม่ปิดเลยมาถ้าไม่ปิดก็มาเด้อมานี่มานี่ชุดหนึ่งก็20 บาทเท่านั้นนะครับไม่แพงนะครับไม่แพงจนเกินไป ก็ถือว่าเราได้มาร่วมสืบทอดสืบสานงานประเพณีอันดีงามที่วัดเสิงสางแห่งนี้ไม่ว่าจะหลายสถานที่นะครับที่มีการจัดงานบำเพ็ญกุศลสืบสานงานประเพณีนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดนั้นที่วัดเสิงสางนั้นนะครับก็ได้รับความอนุเคราะห์เอื้อเฟื้อนะครับเมตตาจากพุทธศาสนิกชนทุกคนทุกท่านที่ได้เดินทางมาร่วมอนุโมทนา
เรามาอยู่จุดของ การลอยกระทงนะครับอยู่ขอบสระนะครับพื้นที่ วันนี้อาจจะติดคำว่าพื้นที่นะครับอยู่เสิงสางล่างนะครับเทศบาลอำเภอเสิงสางนะครับกิจกรรมสำหรับการลอยกระทง ปีนี้เป็นปี ที่มีสุริยุปราคานะครับได้เกิดขึ้นในช่วงเวลาประมาณ 18 นาฬิกานะครับ ให้คุณได้ชมนะครับบรรยากาศ นะ อย่างหลายๆปีนะครับที่มีกระทงใหญ่ๆแต่ปีนี้ เป็นบ่อที่ทำขึ้นมาเป็นกระทงไม่มีกระทงใหญ่แล้วก็ไม่มีการประกวดหลายๆอย่างนะครับที่ขาดหายไปนะครับ
ความปลอดภัย
แล้วก็ชาวบ้านได้เข้ามา ร่วม ลอยกระทงกิจกรรมในปีนี้กันเยอะแยะเหมือนเดิมนะครับ อย่างเยอะแยะเหมือนเดิมนะครับเกี่ยวกับสำหรับลอยกระทงนะครับ เป็นจุดที่ ชาวบ้านเข้ามา ปล่อยกระทงนั่นเองนะครับ
ฝั่งตะวันออกก็มีหนังเด้ออย่าลืมไปดูหนังไป
เป็นสำหรับ ให้ ได้ชมกันนะครับนี่คือ
ระลึกถึงความหลังสมัยเป็นเด็กน้อยไปดูหนังสมัยก่อนก็ฉายด้วยระบบโรงเตานะครับ
บรรยากาศสำหรับปี 2565 นะครับ